สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาปลูกนี่เลย ทิวลิปเมืองไทยนะคะ หรือว่าราชาแห่งป่าฝนนะคะ เพราะว่าหน้าฝนนี้เขามาแรงจริงๆค่ะ และตรงหน้าเรานี่นะคะ นั่นก็คือเขาเรียกว่ากระเจียวค่ะนะคะ ถ้าเป็นชื่อกระเจียวคนไทยก็ต้องรู้จักแน่นอนเลยใช่ไหมคะ ซึ่งเจ้ากระเจียวสองต้นนี้นะคะ ทุกคนเขามีหลากหลายชื่อมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปทุมมานะคะ หรือว่าดอกบัวสวรรค์นะคะ หรือฉายาของเขาก็คือทิวลิปสยาม เพราะว่าต่างชาตินะคะ ยกให้เป็นทิวลิปเมืองไทยเลยล่ะค่ะ และเขาก็มีอีกหนึ่งฉายานะคะ นั่นก็คือฉายาราชาแห่งป่าฝนค่ะ เพราะว่าจะได้เห็นดอกอันสวยงามของเขานะคะ ก็ต้องรอถึงหน้าฝนฤดูกาลเดียวเท่านั้นค่ะ และตอนนี้นะคะก็เข้าสู่หน้าฝนเป็นที่เรียบร้อยแล้วฝนตกแทบจะทุกวันเลยนะคะ แล้วเราก็บังเอิญไปเดินตลาดนัดมานะคะ ทุกคนเจอเจ้าต้นกระเจียวเนี่ยนะคะ วางขายอยู่ค่ะ ก็ กอละนะคะ ขายเป็นกอเนาะกอละห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะทุกคนแล้วเราเห็นว่าดอกเขาสวยมากๆเลยนะคะ เหมาะที่จะมาปลูกแล้วก็เอาไว้ใช้บูชาพระค่ะ ซึ่งเจ้าต้นกระเจียวนะคะ ทุกคนอยู่วงเดียวกับพวกตระกูลขิงนะคะเขาก็จะมีเง่าหรือว่ามีหัวเนี่ยอยู่ใต้ดินค่ะ แล้วก็จะขยายพันธุ์ด้วยการแยกหน่อนะคะ ทุกคนหรือว่าการเพาะหัวนั่นเองค่ะ หรือว่าผ่าหัวก็ทำได้เช่นเดียวกันนะคะ ถือได้ว่าขยายพันธุ์ง่ายมากๆเลย แต่ว่าได้เห็นความสวยของเขาเนี่ยเฉพาะหน้าฝนเท่านั้นค่ะ แต่ว่าถ้าใครนะคะอยากจะเห็นความสวยงามของกระเจียวนะคะ นอกฤดูกาลก็คือนอกจากหน้าฝนแล้วก็อยากจะเห็นความสวยงามนะคะเขาก็มีวิธีเช่นเดียวกันค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรู้วิธีนะคะ การขยายพันธุ์หรือว่าการปลูกดอกกระเจียวให้สวยนอกฤดูกาลเนี่ยเรามารู้กันก่อนค่ะว่าแท้จริงแล้วดอกกระเจียวนะคะ หรือว่าต้นกระเจียวเนี่ยแหละค่ะ มันมีสองแบบนะคะ ทุกคนก็คือแบบที่เป็นไม้ประดับกับแบบที่สามารถรับประทานได้นั่นเองค่ะ ซึ่งเจ้าสองต้นนี้นะคะ เราถามคนขายมาแล้วสองต้นนี้ไม่สามารถรับประทานได้นะคะ แต่ว่า สายพันธุ์ที่รับประทานได้ก็มีเช่นเดียวกันค่ะ เพียงแต่ว่าเราซื้อเจ้าต้นนี้มาเนี่ยเพราะว่าเราเห็นว่าดอกมันใหญ่นะคะ แล้วก็สวยงาม และที่สำคัญนะคะ กลีบดอกดูแข็งแรงมากเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนสองกระถางนี้นะคะ หรือว่าสองกอนี้เนี่ยเราซื้อมากอละห้าสิบบาทถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ เพราะว่านี่เลยเราได้หน่อมาด้วยนะคะ นี่ที่สามารถขยายปลูกได้ในอนาคตนะคะ โดยเฉพาะโอ้โหกอนี้เนี่ยได้มาหลายหน่อเลยนะคะ ทุกคนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหน่อเลยนะคะ ซึ่งการปลูกเนี่ยสามารถปลูกลงดินก็ได้นะคะ หรือว่าจะปลูกประดับในกระถางสวยๆก็ได้ค่ะ เดี๋ยวในวันนี้นะคะ เราจะมาสาธิตการปลูกดอกกระเจียวนะคะ ทุกคนทั้งในแบบกระถางแล้วก็แบบลงดินกันค่ะ นี่นะคะ กลีบดอกเขาค่อนข้างแข็งแรงเลยนะคะ อีกชื่อหนึ่งนะคะ ก็คือชื่อบัวสวรรค์เนี่ยให้ทุกคนสังเกตกลีบดอกนะคะ เหมือนกลีบบัวไหม สวยมากนะคะ เรามาดูวิธีการปลูกกันเลยค่ะ ซึ่งแท้จริงแล้วนะคะ ทุกคนกระเจียวเนี่ยสามารถปลูกได้ในทุกภูมิภาคเลยนะคะ กับดินนะคะ ได้แทบจะทุก ดินเหมือนกันนะคะ แต่ว่าดินที่เขาชอบมากๆเนี่ยก็จะเป็นดินร่วนปนทรายนั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งดินปลูกของเราในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นดินร่วนค่ะ แล้วก็ ใส่ในส่วนผสมของแกลบนะคะ ทุกคนเป็นแกลบดิบนะคะ ที่หมักมาแล้วนะคะ เพื่อเพิ่มความโปร่งแล้วก็ความร่วนซุยนั่นเองค่ะทุกคนนี่เลยนะคะ อ่ะอันนี้เราก็เตรียมมาแล้วนะคะ เรา adopt adapt นะคะ ดินเนี่ยใส่ไปในภาชนะที่แบบว่าเหลือใช้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นกระบุงใช่ไหมคะ เออ เป็นกระบุงนะคะ ตะกร้าน้อยๆนะคะ เราเห็นว่ามันเก๋ไก๋ดีนะคะ เราก็เลยนำมาปลูกดอกกระเจียวในวันนี้ค่ะ ซึ่งดินที่เตรียมไว้ก็ไม่ได้มีอะไรมากเลยนะคะ ทุกคนเนี่ย อันนี้ก็คือเป็นดินร่วนนะคะ ก็ใช้ดินถุงเลยผสมกับแกบดิบนะคะ หรือถ้าใครไม่มีแกบดิบนะคะ ก็ผสมทรายก็ได้นะคะ ก็คือเน้นให้มันมีความร่วนซุยระบายน้ำได้ดีค่ะ นี่เลย หลังจากนั้นนะคะ ทุกคนเราก็จะเจาะหลุมตรงกลางนะคะ ขุดหลุมตรงกลางเพื่อที่จะใส่ กระถางของเนี่ยเพื่อที่จะใส่ต้นดอกกระเจียวได้นะคะ นี่แบบนี้นะคะ วันนี้ในกระถางนี้เราจะปลูกต้นสีขาวนะคะ ทุกคนนี่เลย เดี๋ยวยกคว่ำน่าจะยากนะคะ เดี๋ยวเราจะ ฉีกถุงออกมานะคะ ต้นกระเจียวนะคะ เป็นพืชที่ชอบแสงแดดนะคะ แล้วก็ชอบน้ำปานกลางค่ะนะคะ ก็สถานที่ที่จะปลูกนะคะ ก็เป็นพื้นที่ที่แสงแดดส่องถึงนะคะ หรือว่าเราจะปลูกกลางแจ้งก็ได้นะคะ เป็นพืชที่อย่างที่ทราบๆกันนะคะ ว่าเขาจะออกดอกเฉพาะหน้าฝนเท่านั้นค่ะ นี่เอาออกมาแล้วนะคะ ทุกคนเห็นไหมชื่อ เขาจะออกดอกเฉพาะหน้าฝนเท่านั้นนะคะ ก็คือจะออกดอกนะคะ ไปจนถึงช่วงประมาณเดือนตุลาคมเนี่ยเขาจะเริ่มพักหัวแล้วนะคะ พอนี้เริ่มพอเริ่มพักหัวปุ๊บนะคะ เนี่ย อันเนี้ย เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าลำต้นเทียมของเขานะคะ ตรงนี้ก็จะค่อยๆแห้งลงไปนะคะ ค่อยๆแห้งแล้วก็ สามารถดึงออกได้เลยนะคะ หลังจากนั้นหัวเขาก็จะพักหัวอยู่อย่างนั้นค่ะ ถ้าสมมุติว่าเรากลัวว่าหัวเขาจะเน่าอยู่ในดินนะคะ เราก็สามารถขุดเอาหัวของเขาเนี่ยเอามาเก็บไว้ได้ค่ะ ก็คือล้างนะคะ แล้วก็ผึ่งให้แห้ง แล้วก็สามารถเก็บไว้ได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนค่ะนะคะ แล้วก็สามารถนำไปปลูกใหม่นะคะ เพื่อให้เขาออกดอกใหม่ก็ได้ค่ะ อันนี้นะคะเป็นเทคนิคนะคะที่เราหามาว่าจะทำให้ดอกกระเจียวเนี่ยออกดอกนอกฤดูกาลได้อย่างไรนะคะ ก็อย่างที่บอกเลย สามารถขุดหัวของเขานะคะ มาล้างทำความสะอาดแล้วก็พักไว้นะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือน แล้วนำไปปลูกใหม่นะคะ เขาก็จะมีลำต้นงอกขึ้นมา แล้วก็จะสามารถออกดอกได้ค่ะ แต่ส่วนใครถ้าไม่วอรี่นะคะ ก็คือถ้าปลูกลงพื้นดินเนี่ย ถ้าในช่วงเขาพักหัวนะคะ ก็ อ่า ปล่อยเขาไว้อยู่ในดินก็ได้นะคะ เดี๋ยวพอถึงฤดูกาลก็คือเข้าฤดูฝนนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะแตกหน่อแล้วก็ เจริญงอกงามนะคะ แล้วก็มีดอกออกมาใหม่ค่ะ นี่แบบนี้เลยนะคะทุกคน เนี่ยปลูกง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ส่วนในเรื่องของการใส่ปุ๋ยนะคะ แนะนำว่าให้ใส่เป็นปุ๋ยเคมีนะคะ ทุกคนปุ๋ยเคมีจะดีกว่านะคะ เพราะว่าเจ้าดอกกระเจียวเนี่ยเขาไม่ถูกกับปุ๋ยคอกค่ะ ถ้าใส่ในส่วนของปุ๋ยคอกนะคะ จะทำให้หัวของเขาเน่าได้นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นใช้เป็นปุ๋ยเคมีจะดีกว่านะคะสำหรับการปลูกดอกกระเจียวค่ะ นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็คือสำหรับการปลูกลงกระถางนะคะ ทุกคน ส่วนการรดน้ำนะคะ ก็ถ้าในช่วงหน้าฝนเนี่ยเราแทบไม่ต้องรดเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวฝนก็ช่วยพรมให้เราเองนะคะ แต่ถ้าเป็นในช่วงที่ฝนขาดช่วงนะคะ ทุกคนเราก็สามารถรดน้ำได้เลยค่ะ เพื่อให้ดินนะคะ มีความชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลาค่ะ อันนี้เป็นการปลูกในกระถางนะคะ ทุกคน ทีนี้เรามาดูการปลูกลงดินนะคะ ว่ามันจะมีวิธีการอย่างไรที่จะป้องกันให้การปลูกลงดินนะคะ แล้วหัวเขาไม่เน่าค่ะทีนี้เราก็มาดูวิธีการปลูกลงดินอย่างไรไม่ให้หัวเน่านะคะ ทุกคน เพราะว่าปัญหาของโรคนะคะ ของดอกกระเจียวหลักๆเลยก็คือปัญหาการเกิดเชื้อรานั่นเองค่ะ มันจะเข้าไปกัดกินบริเวณหัวนะคะของอ่าเจ้าดอกกระเจียวนะคะ ก็เลยทำให้หัวเน่านะคะ แล้วก็ตายไปในที่สุดนั่นเองค่ะ ส่วนทำเลในการปลูกในวันนี้นะคะ ทุกคนเราก็จะปลูกตรงนี้นะคะ ซึ่งจะสังเกตเห็นว่าทำเลตรงนี้นะคะ จะมีพืชที่มีลักษณะเป็นหัวเนี่ยปลูกอยู่เยอะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนี่เลยบอนสีนะคะ ก็เป็นหัวเหมือนกัน ต้นนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นพับพึงหรือเปล่านะคะ เขาก็จะมีลักษณะเป็นหัวด้วยนะคะ เนี่ยเจ้าต้นพวกนี้ก็จะมีลักษณะเป็นหัวนะคะ เราก็เลยจะนำดอกกระเจียวนะคะ มาปลูกบริเวณตรงนี้เช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งหลุมนะคะ เราก็ได้ขุดเตรียมไว้แล้วนะคะ หลุมก็ขุดให้มีขนาดนะคะ พอดีกับเนี่ยแหละ พอดีกับกอของดอกกระเจียวนะคะ ทุกคน แต่ก่อนที่จะปลูกนะคะ ให้เรานำนี่ค่ะ อันนี้ก็คือปูนขาวนะคะ ทุกคน ให้รองพื้นก้นหลุมนะคะ ด้วยปูนขาวค่ะ นี่นะคะ โรยไปให้ทั่วบริเวณหลุมเลยนะคะ เพื่อป้องกันนะคะ เชื้อราที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ แล้วก็ป้องกันพวกศัตรูพืชด้วยนะคะ พวกด้วง พวกแมลงอะไรแบบนี้ค่ะ นี่แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะ นำกระเจียวลงไปปลูกเลยนะคะ อันนี้กอนี้สังเกตได้ว่ามันจะมีหลายหน่อมากๆเลยนะคะ ก็คือสามารถแยกหน่อเอาไปลงกระถางปลูกได้นะคะ แต่ว่าเราอยากจะให้ตรงนี้มันเป็นแบบว่าทุ่งดอกกระเจียวเล็กๆนะคะ ที่มีแบบว่าดอกกระเจียวขึ้นเป็นกลุ่มๆเลยนะคะ เพราะว่าอนาคตเดี๋ยวเขาจะแตกหน่อออกมาอีกนะคะ ถึงตอนนั้นเราก็สามารถแยกหน่อออกไปปลูกได้นะคะ ไปปลูกใส่กระถางได้เช่นเดียวกัน นี่โอ้โหรากดีมากๆเลยนะคะ ทุกคน นี่นะคะ เราจะวางตรงนี้เลย อ่า หลังจากนั้นก็กลบได้เลยค่ะ ใช้ดินกลบได้เลย เขาก็จะมีกลิ่นหอมๆนะคะ คล้ายๆพวกขิงพวกอะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนกระเจียวที่สามารถกินได้นะคะ เราก็ชอบมากๆเลยนะคะ ดอกกระเจียว เอามาต้มกับน้ำกะทินะคะ ทานกับน้ำพริกอร่อยมากๆนะคะ อันนี้เรามีดินถุงเหลือนิดหน่อยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราก็จะนำมา กลบเสริมนะคะ
นะครับจากพร้อมกันนะครับ ในวันพรุ่งนี้นะซึ่งตรงกับวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า
อย่าลืมนะคะ ปุ๋ยคอกนะคะ ไม่จำเป็นต้องใส่เนาะ เพราะว่าเขาไม่ถูกจริตกันนะคะ กระเจียวไม่ชอบปุ๋ยคอกนะคะ เพราะจะเป็นปัจจัยทำให้เกิด หัวเน่านะคะ นี่ประมาณนี้เลย อย่างที่บอกค่ะ ช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะคะ ไม่จำเป็นต้องรดน้ำก็ได้ค่ะ เราก็จะเห็นว่าทั้งสองสายพันธุ์นี้นะคะ สีขาวกับสีชมพูเนี่ยนะคะ เขาจะมีลักษณะที่แตกต่างกันอยู่ตรงที่ก้านใบนั่นเองค่ะอันนี้จะเป็นลักษณะใบของดอกสีขาวนะคะ ทุกคน ใบจะมีลักษณะเรียวยาวนะคะ เป็นรูปหอกทรงแคบนะคะ ทุกคน หน้าแคบแบบนี้นะคะ นี่เลย แบบนี้เลย ส่วนนะคะ ใบของดอกสีชมพูเนี่ย นี่ค่ะ จะสังเกตเห็นว่าลักษณะใบจะเป็นรูปหอกเหมือนกันนะคะ แต่จะมีอ่าเป็นรูปหอกที่กว้างกว่านะคะ แล้วก็บริเวณตรงกลางใบหรือว่าเส้นใบนะคะ จะเป็นสีน้ำตาลค่ะ นี่เลย แต่ว่าลักษณะใบจะสั้นกว่าค่ะ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับการปลูกเจ้าดอกกระเจียวนะคะ หรือว่าบัวสวรรค์นะคะ หรือว่าประทุมมา หรือว่าสยามทิวลิปนะคะ หรือว่าราชาแห่งป่าฝนนะคะ โอ้โห เขามีหลายชื่อให้เรียกเลยนะคะ ความสวยงามแบบนี้นะคะ ยังมีอีกหลากหลายสีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีส้ม สีชมพูอ่อนกว่านี้ก็มีเช่นเดียวกันนะคะ มีทั้งพันธุ์ที่กินได้แล้วก็กินไม่ได้ค่ะ ก็คือเป็นปลูกเป็นไม้ประดับแบบนี้นะคะ ถ้าใครอยากจะมีดอกไม้สวยๆนะคะ ให้ชมยามเช้าๆนะคะ ในวันที่ฝนตกในช่วงฤดูฝนนี้นะคะ แนะนำเลยค่ะ ต้นกระเจียวเป็นต้นไม้อีกหนึ่งต้นที่น่าหาซื้อมาปลูกค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ